ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตัวคนคนไม่ครบก็เล่นได้นะครับ แล้วก็อันนี้กติกาเสริมนะครับเอ่อถ้าสมมุติว่ามีอาวุธสองอันมีอาวุธในตัวสองอันอย่างเช่น เอ่ออย่างเช่นผมอย่างเช่นนา นี่ก็ได้ปากหลามกับ ดาบสภาผม จะให้เล่นแค่อาวุธเดียวนะครับไม่สลับไม่สับตีสลับตีสลับนะครับ
โอ้ย
นี่คือในกรณี
สเต็ปดิวโก้อดละ
ครับ มีของสองอัน เช่นปากหลามสองอันสลับสองอันสองอันครับโอเค
เดี๋ยวกูเอายาไปฟาดหัวมัน
ครบถ้วนแล้วนะ
ทีวีมันมีอ่ะ
ยังไงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพิ่มมาอีกไหม
อ๋อเฮ้ยจีบีเขา
ยาใช้คนละห้ากล่องนะครับห้ามขายห้ามเกิน
อันนี้ผมให้ผมเป็นฝ่ายได้
ขายได้แต่ห้ามเกิน อะอะไรนะ
พี่แคปหน้าจอไว้ด้วยเผื่อ เราโดนหาว่าโกง
ห้ามห้ามเอ่อ ทางทาง วาย เค กับ จี บี ช่วยให้คนอัดคลิปไว้ด้วยนะครับโกโปรไว้ด้วยหนึ่งคน เอ่อไม่ต้องยาวก็ได้ครับ
ผมผมผมติดโกโปรบนหัวแล้วผม
กูยกให้มึงไปเดี๋ยวรอดูคาเฟ่ว่าคาเฟ่
กันมีเรื่อง
ไม่ยืนนาน
โอเคครับ อันนี้คือรู้รู้เรื่องกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอเคครับเชิญเชิญไป reset ไฟได้เลยเชิญของก่อนได้เลย
ไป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 แยกย้ายครับเอาของ
ห้าแสนครับห้าแสน
กดจีบีบิด
เริ่มแล้ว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 
อันนี้คือ
ไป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 เรเบลไปเรเบล รู้มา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 รู้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มาเข้าแล้วมาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว มันมาแล้วมาลงแล้ว รอรอมันขึ้นมารอมันขึ้นมา
มันโง่มันโง่ขึ้นมาไม่ได้
ไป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 มันไหนมันก็เห็นแล้วมามามาล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่
ทำไมทำไม ไปยื้อเวลายื้อเวลาให้วางสุดเวลา
ล่อแร่ล่อแร่
เฮ้ยระวังตกนะระวังตกนะ
เออหลิวชี้โง่
โอ้ยเหี้ยไอ้หลิว วิ่งไอ้หลิวไอ้หลิว มันมาชาร์จแล้วมาชาร์จแล้ว
คาเฟ่ คาเฟ่
เล่นอะไรวะ ความคิดมันยาว
ไอ้บอสไอ้บอสสไลด์มาเลย
เอาดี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 หลิวตกปะ
ตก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 
นี่
ตกมันตกเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
เล่นแม่งดิ
เออใจเย็นใจ
ลงเลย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 ช่วยคาเซ่ช่วยคาเซ่ลงเลยลงเลย
คาเฟ่ลงคาเฟ่
คาเซ่ลงคาเซ่ลง
แต่กูไม่ได้เล่นลาดเขาตอนนั้น
ลงหมดเลยลงหมดเลยลงหมดเลย ลงหมดเลยลงหมดเลย
ลงหมดลงหมด
มาดิมาดิมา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 
ตอนนี้เริ่มก่อน
ปิดท้าย
สภาบอกมาไปไกลๆมันจะมาทางนี้ทำไม
ลงลงมาเลยเขาไฟห้าแล้วหลิว
เฮ้ยตอนเรา
ลิปิโก้
ตอนตอนเราตัวแบบตอนเรามาเล่นเข้าไฟเป็นในเนี่ย มันเล่นโหด
ก็ดีแล้ว
ตลอดเล่นดิตลอดเข้าไปดิเข้าแทนดิเข้าแทนดิตัวนั้นตัวนั้นไอ้หนวดไอ้หนวดไอ้หนวด
ไอ้แซมเหรอ
มาวินสู้มา
เออไอ้แซมไอ้แซมไอ้แซ
เออไม่แพ้หรอก
มาวินมันใช้ยาไปแล้วมาวินมันใช้ยาไปแล้ว
กูก็ใช้ไปแล้ว
ใช้ยาไปแล้วใช้ยาไปแล้ว
ตายแซมจะตายไอ้แซมจะตาย
อย่าเข้าไปใกล้
โอ้ยตะตะโยนาระยาห้ากล่องยาห้ากล่องตะโยนาระยาห้ากล่อง
กระโดดหรอกกระโดดกระโดดกระโดดเอาดิเอาดิ
ยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
มันไม่มียามันไม่มียายาหมดแล้ว
ออมออมเลือดแดงเลยออมมียา
สยุนาระยาหมด
ยาหมดตะโยนาระยาหมดแล้วแต่ยายังไม่หมดมันใช้ยาไม่เป็นตะโยนาระใช้ยาไม่เป็น
ถอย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 
หลิวโก้
เฮ้ยกูโดนกูโดนสองหนึ่งกูโดนสองหนึ่งเอ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง S R Y S R Y เลือดแดง S R Y เลือดแดง
หลิวพี่โก้จะเก็บสอง
ตะโยนาระตะโยนาระตาตาโนตะโยนาระจะตายตะโยนาระจะตาย
บอสจะเก็บไหม
เฮ้ยพี่เปาพี่เปาพี่เปาเข้าหลังสุดระวัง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 เปา
มาวินวิ่งถอย
ไอ้บอสไอ้บอสหนึ่งหนึ่งกับพี่เปาเลยเฮ้ยไม่ไหวถอยไม่ไหวถอย
เรียบร้อย
สามสามสาม
หลิวเสียสละหลิวเสียสละ
ตาย
หลิวเสียสละ
เฮ้ยเออตอตอรอเข้าเลยตอรอตอรอเอาเลยตอรอเอาให้ตอรอโซโล่ตอรอโซโล่
ไอ้มาวินน้อง
มาวินออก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 
มาดิ
นี่อ่ะแล้วตอรอกูตึงอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยมึงจะวัดเหรอไอ้สัส
นี้ว่า
ไอ้หลิวเก็บห้าไหม
มาดิ
เก็บห้าไหม
มาดิ
เอาเลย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 สองทีสองที
มาดิ
ทีเดียวทีเดียว
มา
สวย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 หมดหมดมันไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ยาแล้วตอรอหมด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 
ตลอดมึงใช้ยาก่อน
ยาหมดแล้วยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
มาวินตึงจัดมาวินตึงจัด
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ก่อน
นี่ไง
ไอ้บอสนั่งแงอยู่นี่
ไปไป
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวมีปัญหา
ไปไป
เอายังไงพร้อมไหมเนี่ย
เราเราเรามายิงเรามายิงของเราก็ได้
ทำไมต้องยืนของ
พร้อมไหมเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยมายังเนี่ย
ไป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 ก็คือได้บอกสภาก่อนหรือเปล่าที่จะเลิก
บอกแล้วบอกแล้วสภาเรียกรวมแล้ว
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
วิ่งวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
จะไปกับลุง
อายุนาระอายุนาระหรอ
เฮ้ยไอเปาเสี่ยวหลงเปาน่าอร่อยนั่นเนี่ย
นะ
โอ้ยตอรอมึงเข้าแดนกูดิ
ยังไงยังไงมึงเสียยาไปสองกล่องแล้ว ยังไงสามกล่องแล้ว ตอนนี้สามกล่องแล้วสามกล่องแล้วยังไง ยังไงกูปั๊มยา ยังไงจังหวะนี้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 
ฟิโก้ฟิโก้ไหวใช่ไหม
ปั๊มยาแล้วยังไงแล้วหนึ่งหนึ่งกับกูจะไหวไหมจังหวะนี้
ฮันเตอร์
กูเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมนี่แหละจะไหวไหมเฮียมันหนีมันหนี
ตะโยนาระเจ็บ
แล้วตายอายุนาระตาย
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ร้อยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจะมีคนตายอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนัวนัวนัวมันนัวกันมันนัวกัน
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยเอาเลยสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแบบโอ้โหหวานหวานเจี๊ยบเลยสองหนึ่งไอ้แซมมาแซม
มาเด้
สตอรี่
เราคุมไฟเนี่ยเราคุมไฟเราคุมไฟเราคุมไฟ
มาเด้เอาแล้วมึงไปไหนเนี่ยตอนรอแล้วกูจะตายแล้วมาเนี่ยกูตายเลย
ห้ามคนภายนอกเข้ามา
เฮ้ยปิวโก้ถอยก่อนปิวโก้ปิวโก้
ตลอตลออันนั้นน่ะ
เฮ้ยปิวโก้ล่วงขอโทษ
สวยสวยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวสวยสวย
เฮ้ยมึงมึงมาเอาดิเอาดิกูว่ากูว่ากูไหวอยู่ไม่ไม่กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วโอ้ยตอมึงฟันกู
ไม่เป็นไร เฮ้ยโดนลุมนะเว้ยโดนลุม
เฮ้ยโดนโดนโดน
นี่โดนลุมโดนลุม
เฮ้ยได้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 เราไหวเราไหวแซมไม่มียาแล้วแซมไม่มียาแล้ว
รวมกันเขียนรวม
ยังยังเหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
แซมแซมไฟคิวไรครับ
เออมึงมีคาตานะ
ได้มีมียากี่กล่องมียากี่กล่อง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาตัวแล้วไม่เป็นไรได้อยู่
ไอแซมก็หมดแล้วเหมือนกัน
ไม่สวย
ไม่สวยไหวเราคาตานะไง
เอาเลยเอาเลยมึงสไลด์ไปฟันเลย
แป๊บนึงดิ
เฮ้ยพร้อมละ ไม่มากปิงไม่มากเล่นได้อยู่
สองหนึ่ง
จังหวะนี้ทางด้านของคาเซ่นะผมเฮ้ยอ้าวมึงจะยื้อทำไมวะมึงจะยื้อให้เซิร์ฟรีเหรอ
เนี่ยเซิร์ฟรีแล้ว
ไอแซมมันลึกไอแซมมันยื้ออะ
โอ้ยเนี่ยเซิร์ฟมันรีแล้วเนี่ยสิบสองแล้วเนี่ยแม่งเที่ยงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาเลยตอน
เนี่ยมันมันจะรีแล้วเนี่ยมันกระตุกแล้วเนี่ยมัน ping แล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอแซม
มึงเข้าดี
ไม่ไอแซม
ไม่กูกูบอกแซม
เข้าอ่ะ
ไอแซมมึงจะร้อยเซิร์ฟรีเหรอ มันเสียเวลาซื้อมันจะรีแล้วเนี่ย อย่าอย่า toxic ศูนย์ ใคร คุณค่าของ โอ้ย
แล้ววันนี้
โอ้ย
เราคุมละเราคุมละเราคุมละ
นี่ไงแล้วนั่งไง ทำฟอร์ไปสัตว์
โอ้ยกูจะเกิดแล้วเนี่ยพวกมันสู้กันไม่เสร็จกูจะเกิดแล้วเนี่ย
เอาเลยมันจะเริ่มจะรีอยู่แล้ว เอ้าเกิดแล้วเกิดแล้ว
เออเกิดแล้วเนี่ยกูจะเกิดแล้วเนี่ยอีกสี่วิวเกิดแล้วเนี่ย
ไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยื้อกันกูจนกูเกิดแล้วเนี่ย
ซี พี ยู จี ที เอ็กซ์
ตีอยู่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 
ได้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 เรียบร้อยสวย โอ้ย
จบไฟนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ได้ห้าทีไม่เกิน
เฮ้ย ใครจะเข้าแก๊งเนี่ยเดี๋ยวกูสบายเลยไม่ต้องห่วง
เนี่ยตลอเนี่ยตลอหยอกหยอก
อ๋อตลอโอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าเข้าได้ก็ดีนะเก่งเลย
โอ้ไอ้เหี้ย
มีปักหลามด้วย
เดี๋ยวกูไปสมัครเป็นสภาแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยมันมันมาแล้วมาเข้าแล้วมาเข้าแล้วมาเฮ้ยเอาตกใจ
เฮ้ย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 
ให้บิน
สมัคร เฮ้ยถ้าถ้าถ้าสมมติกูเป็นสภากูจะมีประโยชน์ต่อแก๊งมากเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย เนี่ยเนี่ยถ้าตอนนี้ได้ได้ลาฟาสมาเนี่ยเราเราเผลอๆเราเราขึ้น tier สองได้เลยนั่นน่ะ
อุ้ย
มันมีกล่องตีประมาณห้าสิบกล่อง
งั้นแก๊งเราก็เล็กกับวินดอมดิวินดอมแม่ง tier สองแล้ว
โอ้ยเริ่ม เลยโอ้ย
เออ
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยพวกมึงใจร้อนกันจังวะ โอ้ย โอ้ยนัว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 เกินนัวเกิน
ไหวชิวไหวชิว
โอ้ยโอ้ยฮันเตอร์ไอ้เหี้ย มึงปาดคาเฟ่ทำไมวะ
โอ้คาเฟ่ไม่ปั๊มยา
ไอ้สัตว์เนี่ยมันไม่เห็นเรื่องตัวเองขอบคุณน่ะ
วินดอมมันปั๊ม
โอ้ยแพ้เฉยเลยแป๊บนึงนึงเดี๋ยวกูเข้าหลังสุดเดี๋ยวกูเข้าหลังสุดพวกมึงยื้อไว้ก่อน
เฮ้ยรอบนี้รอบนี้
โอ้ย ไม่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 ชนะชนะ
เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งมันกลัวแตกแล้ว ไอ้แซมไอ้แซมเอาไอ้แซมดิไอ้แซมตายแซมไม่มียาแล้ว
มันเจ็บหมดเลยมันเจ็บมันเจ็บหมดมันเจ็บ
โอ้ยสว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 ย ตาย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 
เก้าเก้าห้าป่ะเก้าห้าป่ะ
นี่ไงแล้วเจอ ลาฟ้าเนี่ยตึง
นี่ลาฟ้า
เยี่ยมแล้วเลย
ยายากูหมดแล้ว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  โอ้ยเยี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเข้าดิเข้าดิเข้าดิ
ถอยยืดถอยยืดถอยยืดก่อนถอยยืด
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูรีเลือดก่อนเดี๋ยวกูรีเลือดก่อน
หมดยังหมดยัง
เล่นเล่นเล่น
พอถอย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 
เข้าเลยไหวไหวไหว อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ถอยก่อน
เฮ้ยคาเซ่คาเซ่นึงนึงขอรีเลือดก่อนก็ได้เดี๋ยวยื้อให้
ไอ้เฟรมตอนนั้นใช้ไปแล้วนะสี่กล่องสามกล่องห้าเกือบห้ากล่องแล้ว
ยื้อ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 เลือดยื้อเลือด
เอ้าทำทำทำไมเลือดคนเต็มมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยนี่ไง โอ้ย
ทำไมเขาเขารีเลือดเขารีเลือดยกเซิร์ฟเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยไหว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 ไอ้เหี้ยไหวเฉยเอ้า เนี่ยเป็นไงล่ะ
เจอลาฟ้าเจอ
เฮ้ย
ลาฟ้า
โอ้ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน พี่เป่าเข้าซ้าย ซ้ายซ้ายสุดๆ เฮ้ยโดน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 สวยสวยสวย มันลงกับพี่ดีกว่าน้อง นวดดินวดดิ เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง อย่านัวอย่านัวอย่านัว สวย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 ตาย โอ้ยตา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 ยหนึ่ง
จะลาบ้าลาบ้า
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยเหลือเหลือเหลือเป้าเหลือเป้าเอ้ยยังตายเฉยเลยโดนคาตานะทุบหัว
ตายสี่ตายห้า
เอาให้ได้เอาให้ได้
ไอ้กูมียาอยู่ในตัวสองอันเนี่ยเมื่อคาตานะทุบหัวกูตาย
แพ้เรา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 แพ้ เฮ้ยแล้วไอ้มาวินมันเป็นอะไรอ่ะกูสาห์จะเก็บส่ง
มาวินคาเซ่เก็บสองเฮียเองเห็นร่วงอยู่เลย
กูจะเก็บโอ้ยตาย
ไม่ทันกูอัดไม่ทัน เพื่อเปิดหมดไม่สนลูกใครวะ อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยกูลืมเปิดเสียงเกมด้วยนะเนี่ย คนดูผมลืมเปิดเสียงเกมมาผมขอโทษแต่ผมเข้ามาแล้ว โอ้ย มันตามมามันตามมา โอ้ย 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 โอ้ยกระตุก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 ไหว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 เฮ้ยมันหนีมันหนี โอ้ยตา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 ยสวยสวย เฮ้ยไอแซมไอแซม ปิวโก้ solo queue เฮ้ยผมผมขออนุญาตถอยถอยถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ โอ้ย เฮ้ยปิวโก้ล่วงปิวโก้ล่วงคาเต้เข้าแล้วกัน โอ้ หมดครับหมด คาเซเรามาอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยสนุกสุดเทเรามาอยู่เมืองไทย
คาเซเอ้ยเยัดแค่คาเซเก็บหนึ่งคาเซเก็บหนึ่งว่ะ
คาเคโคตรขยัน
ก็อย่างเร็ว
โอ้ยคาเซเรามาอยู่เมืองไทย จี บี ออมจะตายแล้วกูรู้แค่นี้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  มันจะตายมันจะตาย มัน save ยามัน save ยา
แซมตายแซมตายเฮ้ยมันไม่มียามันไม่มียากันมันไม่มียา
มันมีมันมีมันมี
ชิวดิ แกงไม่มีของอ่ะ
มันไม่มียา
เออมันมันมันมีมันมันมีบางคนมันมีมันมีแบบคนกล่องสองกล่องอะไรเงี้ย
มันมันมันเหมือนเราเมื่อวานเลยว่ะ
เออไอ้เหี้ย
มากบอส
แต่แต่วันนี้เราเตรียมตัวมาดี
มามาไอ้บอสไอ้บอสตายไอ้บอสตาย
สวยจัดสวยจัดบอสตายเฮ้ย
มามามาเข้าเลยเข้าเลยเอานัวเลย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  เออตาย ไอ้เหี้ยคาเซตีกู โอ้ยหมดเฉยหมดแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันช่างง่ายอย่างนี้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง หมดเฉย